โอ้ เฮ้ยสายเปิดมา ปาด ปึ๊บ ปึ๊บไอ้เหี้ยบอกแล้วชิบมันเก่งเห็นไหม สวัสดีครับผมบอมบี เอ เค ไข่เล็กนะก็วันนี้พี่จะมา เล่นชิปรอยัลในโหมด rank กันนะก็บอกเลยว่าแม่งโคตรจะสะดวกหรือเปล่านะซึ่งพี่บอกเลยว่าเออถ้าเกิดใครจะเล่นเอ่อชิปนี้จริงๆพี่แนะนำเล่นเป็นสาย Kendo Speed แต่จริงๆก็สายอะไรก็ได้แต่ว่าพี่จะแนะนำเป็นอาวุธของพวกที่แบบว่ามี skill พุ่งไปด้านหน้าน่าจะ เข้ากว่านะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเข้าเอ้ยไม่ใช่สิใช้พวกอาวุธที่แบบใช้ท่าอยู่กับที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่เข้าเลยนะ แบบไม่มีความเข้ากันเลย แต่ก็นี่จะเป็นบิวของพี่นะถ้าเกิดใครอยากไปเล่นตามนะก็เออแป๊บนึงนะ โอ้ยเชี่ย คือมันตอนไหนวะ ห้าสิบเคนโด สิบห้า speed แล้วก็เออ นี่เลย จะเป็น True Bun นะพี่ใช้ Ascent True Bun แล้วก็นี่คือ skill ของพี่ทั้งหมดนะครับ ส่วน คอมโบเนี่ยที่ถ้าเกิดเราจะใช้คู่กับเคนโดนะก็คือท่า G เนี่ย เราจะใช้ท่า G ใช่ไหมแล้วมันจะงัดขึ้นแล้วสามารถแบบว่า ใช้โซนาต้าโฟตามไปได้นะพี่บอกเลยว่า แม่งค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะเพราะว่าคอมโบของเอ่อชิปรอยัลเนี่ยมันเล่นเล่นง่ายมากเลยนะก็คือ ใช้ท่า T ให้โดน อ่าเดี๋ยวพี่ใช้ท่า T ใช่ไหมปุ๊บแล้วมันจะ warp ไปหลังจากนั้นก็ใช้ท่า G นะแต่ว่าต้องดูอ่ะต้องดู cooldown dash ของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะเพราะไม่งั้นมัน dash ออกค่อนข้างง่ายนะคือเราก็ dash สองทีแล้วก็ใช้ให้โดนก็คือเราต้องกะ dash เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ไม่ parry อยู่แล้วนะเขาจะพยายาม dash ท่า T ของเราถ้าเกิดเราเล็งโดนแล้วก็ warp ไปได้ก็บอกเลยว่ามันโดน combo กูไอ้น้อง ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าพี่จะใช้ combo นี้จริงๆได้ได้หรือเปล่านะก็ไปดูกันเลยครับมาครับ โซชี เจอกับอะไรเนี่ยฟอร์มเลดเชีย ฟอร์มเลดชาโด ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับ ส่วนตาโฟไอ้เหี้ยโอ้โห ใครรีบไป โอ้ค่อนข้างตึงพอสมควรนะครับ เมื่อกี้ skill ใหม่เหรอใช่ไหม เฮ้ย นี่ไง ปึ๊บ ใครเปิดมือ ปึ๊บ ตีปาดโอ้โหเท่าโดนนะเมื่อกี้ บอกเลยว่าแม่งสูโดนปาดแบบรวดเร็วแค่เปิดมือด้วย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยไม่โดนไปรีบไป ไปรีบไปหุ้ยไปรีบตึง ไปรีบตึงเกินปุยมุ้ย ทำการปาด โอ้ ตี สวย แต่จริงๆเหมือนช่วงนี้แม่งไอ้ท่าสไปเลนเนี่ยเราต้องแดดออกนะไม่งั้นเราจะไม่ค่อยจะ safe สักเท่าไหร่นะครับสำหรับฮาคุดะตอนนี้แม่ง ท่าแม่งเร็วเยอะอยู่นะ เฮ้ยจุ๊บ อ่ะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ ปึ๊บ Rising Zero Hyper Armor โอ้โหมันจับทะลุ Hyper Armor เลยเหรอท่านี้ น่าอันตรายนะ บอกตรง ปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้เหี้ยอ๋อครูดาวยังไม่มาพี่ว่าทำไมไม่ได้ เฮ้ย นี่ไง ยัดจอจอเฮ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้โห แม่ง พี่แบบพยายามแบบนึกคอมโบอยู่เอ้ยเราจะใช้ mix up กับอะไรได้บ้างแต่ว่า โอ้ผมหมดแต่มือ ใครรีบอ่ะ เอ้ย มัวแต่โม้เลยโดนเลย นะครับจีจีครับ <laughs> ครับโอ้ยเจอเคียวใหม่หรือเคียวเก่าเนี่ยยมทูต จริงๆพี่บอกเลยนะว่าเอออันเนี้ย เออไอเลสเลสใหม่นะพี่ไม่อยากจะดูถูกนะเพราะว่า ไม่อาจจะเก่งก็ได้ใครจะไปรู้ เหมือนของเอ่อ ที่ใครที่ใคร S Assimilation อะไรสักอย่าง โอ้โหตอนนี้พี่รู้สึกพี่เจอแม่งแบบว่าสู้ยากจัดอะตอนแรกพี่คิดว่าแม่งที่ใครกระโปงไอ้เหี้ย แม่งโคตรตึงเลยแบบว่าคนที่รู้รู้ timing เก่งๆอะ พี่บอกเลยว่าแม่งโคตรจะสุดโหดอะ เฮ้ยชูแล้วก็ ฮ่า นายคิดว่านายมี hyper armor คนเดียวเหรอ รับไป hyper armor ของฉันอะไอ้เหี้ยไม่โดน ปึ๊บ ว่าเห็นอย่างเนี้ยแม่ง hyper armor แม่งโคตรเร็วอ่ะไอ้เหี้ยโดนโดน เออชู ไม่มีการ fake อะไรทั้งนั้นครับ แดดหลบก่อน รับไป hyper armor ปึ๊บแล้วก็ dash ไปโอ้ถ้าฟันโดนนะพี่บอกเลยแม่งแซ่บๆอุ้ยท่าอะไรกันเมื่อกี้ อ๋อท่า medic เคนโด medic ไอ้เหี้ย ใช่ไหม ตุช เออเออ กูไม่รู้จะใช้ท่าอะไร เออ ไม่แบบไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นนานอ่ะ เออ ปุ๊บปาดไป แล้วก็ปาดต่อแล้วก็ ไฮเปอร์มือ แล้วก็โดดไปปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ โอ้ชีดชีดนี่แหละคอมโบที่ใฝ่ฝันอ่ะไอ้เหี้ย โอ้แม่งก็สุดโหดช่วง เล่นไปเล่นมาไอ้เหี้ย ชิปมันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย นะครับ โอ้ อุ้ย ชิบหายละโอเคได้อยู่ เฮ้ย แม่เกือบซวยเมื่อกี้ โอเคละพี่ซวยแล้วรอบนี้ เมื่อกี้แม่งแดดหมดพอดี แม่ อุ้ย ไฮเปอร์อาร์เมอร์ แดดเข้าไปแล้วก็จีสวยงามแล้วก็วับโอ้ พี่หักเมาส์ตัวเองโอ้โห โอ้โหเลย ตี แย่ละกูโดนคอมโบละ โอเค เฮ้ย โอ้ แย่แล้วโอเคตอนนี้เขาเปิดเผยไอ้นี้ของเขาแล้ว skill skill box ของเขาอะนะ เรายัดเลย ปึ๊บ โดดไป นี่ โอ้ นี่ไงปาดไป เฮ้ย ยู เอส ซี เฮ้ยมันวัดเขา โอ้ แม่เกือบ อุ้ยเอ้ย ขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ แล้วก็อาไป แล้วก็นี่เลย นี่ไงปึ๊บ แล้วก็ปาด เฮ้ยโซลาร์โฟ เฮ้ย เฮ้ยตี ยู เอ สิบ โอ้ นี่ไง นี่ไงยิง นี่ไงสวยครับ โอ้เฮีย โอ้ นี่ไงสวย โอ้พี่เล่นพลาดโคตรเยอะตาเนี้ย มาเลย ดีๆครับโอ้แต่เขาพลาดไปโดนเอ่อสปิเกตเบอร์เข้าดาวนะ ก็นี่น่าเป็นเกมสุดท้ายของพี่แล้วนะครับเพราะตอนนี้ ตีห้าตอนเช้าแล้วนะ แม่ <laughs> เช้ามากนะพี่บอกพี่รู้สึกเลยนะ ว่าชิปนี้ค่อนข้างที่จะ เก่งระดับหนึ่งเลยนะคือเราอาจจะต้อง เราจะต้องให้เวลากับมันนิดนึงนะว่าให้คนแบบว่าค้นพบไอเดียเจ๋งๆหรือวิธีใช้เจ๋งๆหรือแบบคอมโบต่างๆของมันนะก็มันอาจจะแบบว่าสุดโหดก็ได้นะ ก็ถึงเวลาจบคลิปของพี่แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยส่วนนี้ผมมีโค้ดเคบัมบีต้องขอลาไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ